ข้อ 2 เศษ 12 ส่วน 42เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ วิธีทำบรรทัดแรกเขียนเศษส่วนที่โจทย์ให้มา เศษ 12 ส่วน 42 เท่ากับเศษ 12 ส่วน 42เราจะทำให้น้อยลง เราก็จะต้องทำการหาร เราจะนำจำนวนที่หารได้ทั้งเศษและส่วนมาหารนะคะ หารด้วยเศษ2ส่วน2เศษส่วนที่จะนำมาหารทั้งเศษและส่วนจะต้องเท่ากันนะคะ ตัวเศษกับตัวส่วนเป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 2 คูณอะไรจะได้ 12 โดยการท่องสูตรคูณ 2 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 3 เป็น 6 2 คูณ 4 เป็น 8 2 คูณ 5 เป็น 10 2 คูณ 6 เป็น 12 2 คูณ 6 เป็น 12 ก็คือ 12 หาร 2 เท่ากับ 6 42 หาร 2 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบนะคะ เราจะหารทีละหลักนะคะ เราจะดูว่า 2 คูณอะไรจะได้ 4 ก่อนนะคะ 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 2 เป็น 4 2 คูณ 2 เป็น 4 ต่อไป 2 คูณอะไรจะได้ 2 2 คูณ 1 เป็น 2 2 คูณ 1 เป็น 2 ก็คือ 42 หาร 2 เท่ากับ 21 เศษ 12 ส่วน 42 เท่ากับเศษ 6 ส่วน 21ต่อไปเขียนเศษส่วนที่โจทย์ให้มา เศษ 12 ส่วน 42 เท่ากับเศษ12ส่วน42เราจะทำให้น้อยลงก็ต้องทำวิธีหารนะคะ จะนำจำนวนที่มาหารได้ทั้งเศษและส่วน หารด้วยเศษ3ส่วน3 12 หารด้วย 3 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่า 3 คูณอะไรจะได้ 12 โดยการท่องสูตรคูณ 3 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 4 เป็น 12 ก็คือ 12 หาร 3 เท่ากับ 4 ต่อไป 42 หาร 3 เป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะทำการหารทีละหลักนะคะ เราจะดูว่า 3 คูณอะไร ไม่เกิน 4 3 คูณ 1 เป็น 3 3 แล้วนับให้ถึง 4 ค่ะ 3 แล้ว 4 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 ต่อไป 3 คูณอะไรจะได้ 12 1 ที่เหลือจากการหารทางด้านหน้านะคะ 1 กับ 2 เป็น 12 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 3 คูณ 3 เป็น 9 3 คูณ 4 เป็น 12 3 คูณ 4 เป็น 12 ก็คือ 42 หาร 3 เท่ากับ 14 เศษ 12 ส่วน 42 เท่ากับเศษ 4 ส่วน 14 ต่อไปเขียนเศษส่วนที่โจทย์ให้มา เศษ 12 ส่วน 42 เท่ากับเศษ 12 ส่วน 42 เราจะทำให้น้อยลงนะคะเราจะทำการหาร เราจะนำจำนวนที่หารได้ทั้งเศษและส่วนที่เป็นจำนวนเดียวกันนะคะมาหาร ก็คือหารด้วยเศษ6ส่วน6 12 หาร 6 เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่า 6 คูณอะไรจะได้ 12 โดยการท่องสูตรคูณ 6 6 คูณ 1 เป็น 6 6 คูณ 2 เป็น 12 6 คูณ 2 เป็น 12 ก็คือ 12 หาร 6 เท่ากับ 2 42 หาร 6 เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่า 6 คูณอะไรจะได้ 42 โดยการท่องสูตรคูณ 6 6 คูณ 1 เป็น 6 6 คูณ 2 เป็น 12 6 คูณ 3 เป็น 18 6 คูณ 4 เป็น 24 6 คูณ 5 เป็น 30 6 คูณ 6 เป็น 36 6 คูณ 7 เป็น 42 6 คูณ 7 เป็น 42 ก็คือ 42 หาร 6 เท่ากับ 7 เศษ 12 ส่วน 42 เท่ากับเศษ 2 ส่วน 7ทำการตอบนะคะเขียนเศษส่วนที่โจทย์ให้มาก่อนค่ะ เศษ 12 ส่วน 42 เท่ากับ เศษ 6 ส่วน 21 เท่ากับ เศษ 4 ส่วน 14 เท่ากับ เศษ 2 ส่วน 7 ข้อ 2 ตอบเศษ 12 ส่วน 42 เท่ากับเศษ 6 ส่วน 21 เท่ากับเศษ 4 ส่วน 14 เท่ากับเศษ 2 ส่วน 7 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ